สวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงาน งานซ่อมรถ NISSAN TEANA ตัวนี้เป็นเครื่อง วี หก มาด้วยการสตาร์ท ลากยาวแล้วก็สั่นด้วยครับ พอดีลูกค้าไปทำ เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนคอยมาแล้ว ก็ไม่หาย เดี๋ยวเรามารื้อดู รื้อเช็คหัวฉีดแล้วก็เช็คคอยเช็คหัวเทียนใหม่หมดเลย ว่าจะเป็นที่จุดไหน แต่ว่าเช็คโค้ด ก็โค้ดก็ไม่ขึ้น ครับ อ่า สตาร์ทเลย นะอาการลากยาว เดี๋ยวก็ติดขึ้นพอ เครื่องก็สั่นด้วยครับ โอเคเดี๋ยวถอดเช็คคอย เช็คหัวเทียนหัวฉีดโอเคครับ แล้วติดตาม
ตัวนี้แห้งดีเลย สองตัวบ่ค่อยแห้งไปไหน
ยังไม่เจอสาเหตุ ไฟก็แรงอยู่ คอยก็ไม่เสีย เนี่ยสาเหตุที่เครื่องสั่นแล้วก็สตาร์ทลากยาว สูบนี้ไม่ไม่ฉีดเลย
ไม่ทำงานเลย
อ่า ดูว่ากี่หัว
สูบสูบหนึ่งก็ฉีดฉีดเยอะ สูบก็ฉีดเยอะ สามสูบฉีดเยอะ นี้สูบนี้ เอาน้ำมันเนี่ยมาใส่ไว้วะ โอ้ยน้ำมันมีสิ้นเว้ย
ลองมาเสร็จเรียบร้อยครับผม สตาร์ทเลย สตาร์ท สตาร์ทติดง่าย เครื่องนิ่ง พร้อมส่งงานครับ ขอบคุณครับ